Morning ยามเช้าที่ อะไรดีอะตรงนี้ เดี๋ยวไปดูป้ายด้านหน้าแล้วกันเนาะ นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ติดต่อลงทะเบียนที่สำนักงานกรมทางหลวงชนบทสภ.วังน้ำเขียวอันนี้คือเนี่ยที่ป้านอนเมื่อคืน หลังจากที่มีเรื่องตื่นเต้นเมื่อวานและตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งเขาให้ใช้ฟรี แต่เขามีตู้นะใครอยากจะทำบุญจะหยอดช่วยเขาก็หยอด ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนเก็บเงินและนี่ก็คือร้านค้าเดี๋ยว8 โมง แม่ค้าก็จะมานอนกันตรงเนี้ย เอ้ยไม่ใช่มานอนว่าเพี้ยนแม่ค้าก็จะมาเปิดร้านขายของแล้วเนี่ยที่ด้านในก็คือ มันก็ไม่ฟ้างหรอกนะแต่มันเป็นจุดลานกลางเต็นท์นะเนี่ยเดี๋ยวกลางวันป้าก็จะมาจอดรถตรงเนี้ย เพื่ออาศัยร่ม เพราะรถป้าไม่ต้องการแผงไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นั่นน่ะนักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะเนี่ยที่จอดนอนนั่นแล้วก็รถป้า เนี่ยนะรถป้าจอดอยู่นั่นน่ะ อบอุ่นผู้คนเยอะแยะ เห็นนะนี่แหละ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นร้านค้าแล้วส่วนใหญ่จะเป็นมะขามหวาน เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่เขาที่เขาแสดงผลว่า เที่ยวไหนอะไรยังไงมีอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุด เป็นตารางแต่ตอนนี้ต้นวาสนา ปิดเกือบมิดแล้ว และตรงนี้จะมีโต๊ะให้นั่งและจะมีร่มให้นักท่องเที่ยว มานั่งได้เนี่ยเขาจะมีโต๊ะ ให้นั่งหลายจุด และตรงนี้ก็คือด้านฝานี่ก็คือ ตรงนี้แหละเวลาใครเข้ามาก็จะมาติดต่อลงทะเบียนลงชื่อเฉยๆเขากันของเขาหายไงว่าจะมีใครมาบ้าง แล้วเขาก็จะมีจักรยาน อันนี้ยังไม่ได้สอบถามนะทำไมอย่างนี้อ๋อแสดงว่าเขามีจักรยานให้เช่าขี่หรืออาจจะให้ขี่เฉยๆเนี่ย จักรยานเพียบน่าจะไว้ให้นักท่องเที่ยวขี่ เพราะมันมีเนี่ย เป็นทางเนี้ยออกไปกางเต็นท์เขาไม่ให้รถเข้าไปก็จะให้แค่เข้าไปกางเต็นท์ รถต้องจอดไว้ตรงด้านที่ป้าจอด และตรงนี้ก็คือเนี่ยเป็นร้านค้ากลางวันเนี่ยเดี๋ยว8 โมง7 โมงฝ่าก็ เขาก็จะมาเปิดกันแม่ค้าเขามาเปิดกัน ตรงเนี้ยคือด้านหน้า เนี่ยรถก็จะจอด เชื่อว่าน่าจะเป็นรถ คนที่มาเที่ยวอ่ะแล้วเขาก็จะมีแบบที่รถเข็นอ่ะให้ยืมแบบเอามาใส่ของเพื่อที่จะไปกางเต็นท์น่ะ นี่เข้าใจว่าคงแต่อันนี้เป็นรถกรมทางหลวงชนบท อันนี้รถเจ้าหน้าที่ชัดเจน กรมทางหลวงเห็นไหม แล้วก็ด้านหน้าเลยพอเดินออกมาก็จะเป็นถนนสายนี้บอกเลยนี่รถฉุกเฉินได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่รถกรมทางหลวงเห็นไหมมีปัญหาอะไรก็รถฉุกเฉิน นี่ด้านหน้ายามเช้าตอนนี้ 7 โมงฝ่าแล้ว เดี๋ยวป้าจะออกไปขี่จักรยาน เนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ย ห้ามจอดตลอดแนวเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นรูปวัวกระทิง นี่ไง ก็ตรงเนี้ยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่อันตรายน้อยไม่มีอันตรายหรอกเขาบอกเขาด้านนู้นเป็นน้ำทั้งหมด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยทางป้ายทางหลวงชนบทนม3052เห็นนะ จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือรูปวัวกระทิง เขาบอกว่าวัวกระทิงเนี่ยมันดุนะถ้ามันออกมาจากป่า มันเคยมีคนในพื้นที่นี่แหละเขาไปทำสวนเนี่ย แล้วก็จะมีต้นดอกไม้สวยๆป้าชอบมากเลยแต่ยังไม่ออกดอกกำลังตุมๆ เห็นไหมเนี่ยกำลังเตรียมจะออกดอกแล้ว เขาว่ามีเนี่ยเมื่อวาน มีคนแก่ที่ก็ทำเขาอยู่ทำความสะอาดอยู่แถวเนี้ยแกบอกว่า คนเขาปวดท้องอ่ะก็เข้าไปในสวนพุทราไปอึไปอะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าไปจ๊ะเอ๋ก็วัวกระทิงก็เลย โดน ซะ ซี่โครงหมดไป ทั้งแถบเลยก็เสียเนาะ เนี่ยถนนสายเนี่ยที่ป้าขับมาทางด้านนู้นน่ะป้าขับขามาจาก คลองปะกั้งอ่ะ และถ้าไปทางนี้ก็คือจะไปปากช่องหรือไป เนี่ยไปปากช่องเนาะ ตรงนี้ที่หน้าตรงนี้เลยจะเขียนจะมีร้านค้าคือครัวริมเขื่อน2นี่ไงครัวริมเขื่อน2ใครตั้ง GPS มาครัวริมเขื่อน2ก็ถึงเช่นกัน และตรงเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูปีกฝาเนาะปีกที่ป้า เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นครัวริมเขื่อนดูตรงด้านหน้าเลย ตอนนี้รถมันดังป้าก็เลยเดินหนีมาขี้เกียจไปใส่เสียงภาคอีกเนาะ ตรงเนี้ยนะจะให้ดูด้านฝาว่ามันมีอะไรเนี่ยเห็นไหม จะมีถนนที่สามารถขี่จักรยาน เนี่ยเดี๋ยวป้าจะออกเนี่ยเดี๋ยวจะชวนน้องชายมาขี่อยู่เนี่ย เห็นไหมถนนที่ แล้วก็จะมีเสาอะไรต่ออะไรเนี่ยและตรงนี้ก็หมวดบำรุงทางหลวง ชนบทวังน้ำเขียวจะอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้ เขตชุมชนปลดลดความเร็ว เนี่ยเห็นไหม ที่เขาเขียนป้ายนะ วังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานเนี่ย และตรงเนี้ยเนี่ยจะให้ดูสักนิดนึงเนี่ยมันเป็น ถนนเนี่ยก็ทำเรียบยาวไปเลยนะแบบว่า โอ้ป้าบอกว่าอลังการมาก เขาห้ามจักรยานยนต์คือไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขี่เห็นไหม เฉพาะเนี่ยเส้นเนี้ย น่าจะเป็นแค่คนเดินกับ รถจักรยานเดี๋ยวป้าจะออกมาขี่อยู่เนี่ย สวยมากสวยตลอดแนวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวป้าจะเอาจักรยานออกมาขี่แล้วตรงข้างเนี่ยมันจะเป็น เป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นคลองเขื่อนอะไรเนี่ย นี่แหละตรงเนี้ยปลอดภัยจากสัตว์แน่นอนเพราะว่าเขาจะไม่บุกไม่ลุยเข้ามาหรอกเนาะ เนี่ยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เขาจะปลูกดอกไม้อย่างเงี้ยตรงหัวแล้วเขาจำกัดความเร็วแค่เนี่ย วิ่งแค่30-40นะถนนสายเนี่ย เขาจำกัดความเร็วเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงคดคดเคี้ยวเคี้ยว รถจะวิ่งกันไม่เร็วเพราะว่า เนี่ยแล้วตรงเนี้ยจะมีจุดที่นั่งพักเนี่ย แสดงว่าเขาให้ทั้งแค่คนเดินกับจักรยาน ตรงนี้อ่ะเอาตรงนี้เอาแค่ตรงนี้แหละเนาะ เดี๋ยวจะออกไปขี่จักรยานเพราะตอนนี้มัน7 โมงกว่าแล้วเนี่ยชอบดอกไม้นี่มากเลย สวยมากเลย <laughs> ดอกอะไรกันไม่รู้ สวยอ่ะแต่ยัง อ๋อมันโรยไปแล้วไม่ใช่ว่าดอก <laughs> ดอกโรยไปแล้วเนี่ยแห้งหมดแล้วโอ้ยเสียดายมาไม่ทัน ป้ายังอยู่ตรงนี้จะคงอยู่ตรงนี้แหละยังไม่อยากไม่อยู่เป็นที่ไม่ได้ขยับไปไหนณที่แห่งนี้วังน้ำเขียว ทางจักรยานเพื่อประชาชนโดยกรมทางหลวงชนบทร่วมกับกรมชลประทานโอ้ก็ทำสวยมากเนี่ยคือจักรยานเนี่ยและดูตรงนี้นะให้ดูนิดหน่อยโอ้โหนี่ โอ้โหเขามีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจเยอะมาก แล้วป้าก็อยู่จุดนี้แหละตอนนี้เพราะว่า ไม่ได้คิดจะเที่ยวไปเรื่อยๆเที่ยวแบบ พักผ่อนอะมาพักผ่อนกับอีกบรรยากาศหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยโอ้โหกุหลาบ สวยๆเลยอ่ะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวจะต้อง โอ้โหนี่ ดอกไม้สวยเลยอ่ะ เห็นไหม ดอกอะไรกันเนี่ยอ๋อ ใช่ดอก Forget Me Not ไหม อุ้ยหอมด้วยสิ ไอ้ยา นี่แล้วเขาจะมีคนสวนนะ คนสวนหนุ่มๆเมื่อวานมองป้ามองรถป้าจังมองป้าจัง แต่ก็ดูเขาไม่มีพิษมีภัยอะไรกับเราเขาก็แค่มองเนาะ และตรงนี้ก็ดอกดาวเรืองเห็นไหมสวยอะ สวยๆเลยเนี่ย นี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้เพิ่งเห็นเนี่ยด้านนู้นเขาว่าเนี่ยตลอดแนวอ่ะ มีแต่ของสวยๆแล้วมีต้นอีนี่ด้วยมีต้น คริสต์มาสเนี่ย โอ้เขาปลูกดอกไม้ไว้สวยๆเลยนะเนี่ย คิดถึงน้องนัทเลย <laughs> เนี่ย สวยๆเลยเนี่ยโอ้โห นี่ ดีนะเมื่อวานเกือบจะไปจุดอื่นแล้วว่าเอ๊ะมัน กลางวันมันไม่มีร่มกันแต่ป้าพอที่จะมีร่มอยู่มีร่มให้ตรงหน้าโรงพัก ที่จะจอดรถตอนกลางวันได้แล้วก็มีสองคนผัวเมียนั่นน่ะมาคืนผัวเขามาคุยกับป้านานมากเนี่ย เห็นไหมเนี่ยให้ดู เขาเป็นรถลากเห็นเขาบอกเขาไปเขื่อนรัชโลธร เขาก็เล่านู่นเล่านี่ โอ้ยคุยกับป้าคุยจนโอ้ย2 ชั่วโมงมั้ง คุยจนน้องนัทโทรมาแล้วป้าไม่สามารถคุยกับน้องนัทน้องนัทโกรธซะ คือไม่รู้ เขาชอบที่ป้าทำอาหารสุขภาพเขาก็ยืนมองยืนชวนคุยเป็นหนุ่มหล่อเห็นก็บอกเขาไปเขื่อนรัชโลธร แล้วก็ไปรู้จักยูทูบเบอร์คนดัง มนุษย์ดนตรีนะเขาก็เล่าให้ฟัง โอ้คุยกันน่ะเขามาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาไปจอดแล้วเขามีคนเตือนนะว่าตรงนั้นน่ะช้างมันลงมากินน้ำแต่เขาเป็นรถบ้านรถลากไงเขาก็เลยไม่กลัวเขาบอกผมอยู่แต่ในรถทำแต่งานเขาทำงานเกี่ยวกับภาพส่งอะไรอะ โอ้คุยกันเยอะเมื่อคืนแล้วตรงนั้นก็เป็น สถานที่แบบเป็นร้านอาหารหรือเป็นรีสอร์ทอะนะ นั่นนะตรงนั้นนะ คิดว่านะน่าจะเป็นพวกรีสอร์ทอะไรล่ะมีที่พักมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวป้าก็จะขี่จักรยานไปทั่วแหละนี่น้องชายคงรอแล้วไม่ได้บอกน้องชายหรอกว่าลงมาโอ้มีรูปหัวใจด้วยตรงนี้ นี่ถ้าน้องนัดมามันต้องโผล่หน้าให้ถ่ายแน่เลย ดีมากเลย โอเคแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานละปั่นเนี่ยใส่ชุดหมีเลยวันนี้ เวลานอนก็คิดถึงน้องนัดเหมือนกันน่ะเพราะว่ามันนอนคนเดียวมันก็ น้องชายก็ไม่สนใจเขานอนอยู่ข้างล่าง <laughs> เขาบอก เขาก็ไม่ได้นอนกรนนะไม่เคยได้ยินแต่ว่าเขาไม่ขึ้นมาโอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆตอนนี้ป้าจะอยู่ที่นี่จนฝ่าจะเบื่อเลยคงจะเป็นอย่างน้อยก็ต้องเป็น10 วันนะนะ